ก็ขอสวัสดีด้วยนะครับ สวัสดี ปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยนะครับ ก็ยังหนักหน่วงมาจาก การเฉลิมฉลองกับญาติพี่น้องนะครับ ก็ เพิ่งจะดีขึ้น วันนี้นะครับ อัน อันนี้คือคลิปที่ผมถ่ายก่อนจะปีใหม่ก็เลยเลยเพิ่งมาทำให้ดูนะครับ คือสวิตช์ไฟเลี้ยวนะครับ สีส้มเนี่ยฮะ สีส้มเนี่ยเป็นไฟเลี้ยวด้านซ้ายนะครับ กดแล้วจะออกด้านซ้ายนะฮะ แต่เผอิญว่ามันไฟมันด้านซ้ายไม่ออกนะครับ ก็คือไฟเลี้ยวนะครับ กดแล้วมันไม่ออกนะฮะ ก็เลย หรือมาไล่ดูนะครับ ว่ามันมันเป็นที่ตรงไหนนะครับ เป็นที่ ตัวสวิตช์มันหรือว่าตัวสายไฟมันนะครับ ไล่ไปแล้วมาก็เลยมาเจอเนี่ยฮะ เจอ อ่า เอามิเตอร์จี้ดูก็ ก็ไม่ไม่ขาดในว่างั้นเถอะนะครับ สายสีส้มนะครับนะ สายสีส้มนะครับ ก็ไม่ขาดในนะครับ สรุปก็คือข้างในเนี่ยนะครับ มันเป็นขี้ตะกันนะครับ ภาพอาจจะเบลอบ้างนะครับ เพราะมันโฟกัส ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ขออภัยด้วยนะครับ ก็คือข้างในมันจะมีขี้ตะกันนะครับ เนี่ยเนี่ยเขียวๆเนี่ยจะเห็นเห็นบ้างนะครับ ก็ ผมก็เลยเอาครีมนะครับ ครีมนี่ขัดขัด อ่าไม่ใช่ขัดนะครับ เหมือนเหมือนเหมือนคีบคีบแล้วก็ดึงดึงดึงบึงเบาๆนะครับ ให้ให้ขี้ตะกันมันออกไปนะครับ ทุกทุกเส้นเลยทุกขั้วเลยนะครับขั้วตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะอยู่ใต้ถังนะครับเออแล้วก็ลอง ต่อดูก็อ่ะ ไฟเลี้ยวก็มาเหมือนเดิมนะครับ ก็คืออันนี้คือ ตอนที่ต่อประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยครับก็เป็นประมาณนี้ครับ ประกอบเรียบร้อยนะครับ ก่อนหน้านั้นนะผมถ่าย ตอนที่ ลองเปิดไฟเลี้ยวดูนะครับ ตอนแรกนะแต่ว่าเผอิญว่าไปลบทิ้ง ก็เลยโอ้ เสียดายนะครับ คลิปตอนแรกที่ว่า คลิปตอนแรกที่ว่าถ่าย ไฟเลี้ยวด้านซ้ายเนี่ยไม่ออก ตอนนี้ออกแล้วนะครับเนี่ยนะครับ กดด้านซ้ายออกนะครับ เนี่ยครับ กดด้านซ้ายก็ออกปกตินะครับ เผื่อใครเจอปัญหาอย่างนี้นะครับ ก็อาจจะ ไล่ไปที่จุดดูก่อนนะครับ ก็อาจจะได้ สันนิษฐานกันได้นะครับ ว่าทำไมมันถึงไม่ออกนะครับ ไฟเลี้ยวถึงไม่ติดไฟตรงนั้นไม่ติดนะครับ ก็คือรถมันหลายปีนะฮะเนาะ รถมันก็ยี่สิบปีแล้วล่ะ มันก็เลยเป็นอย่างนี้นะครับอ่าก็ต้องต้องมาไล่แต่ว่า เวลาขับขี่ มันก็ต้องมีไฟเลี้ยวให้ครบเนาะผมว่ามันถึงจะปลอดภัย นะครับอ่าก็ต้องเลี้ยวเลี้ยว ทั้งไฟเบรกไฟหน้าไฟเลี้ยวไฟท้ายอะไรพวกนี้นะครับ มันต้องมีครบจะดีกว่า นะครับ แต่เรื่องกระจกนี่ก็อีกแบบหนึ่งนะครับ แล้วแต่ความชอบก็เรื่องกระจกก็ อยู่ที่ความชอบเหมือนกันนะครับ แต่ผมก็ไม่ได้ใส่กระจกเหมือนกันนะครับอ่า ก็ไม่เป็นแนวทางที่ดีเท่าไหร่นะครับ จริงๆแล้วก็ใส่ให้มันครบจะได้มองเห็นเพื่อความ safety ในการขับขี่นะครับ ขับขี่ปลอดภัยด้วยนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขในวัน ปีใหม่นะครับ ทุกท่านนะครับในปีใหม่นี้ขอให้มีความสุขทุกท่านนะครับ ให้การงานเจริญรุ่งเรืองนะครับ อย่าเจ็บอย่าจนนะครับ ขอให้ร่ำให้รวยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ